ได้ออกมาเปิดประเด็นอีกครั้งถึงคู่รักดาราที่มีแววจะเลิกกัน โดยมีข้อความระบุว่าคู่รักพระเอกนางเอกคู่หนึ่งพักหลังๆดูเงียบเหงาผู้หญิงก็โพสต์เศร้าๆมีแต่คนสงสัยเลิกกันหรือยัง ไหนพวกเมืองไปสืบมาหน่อยสิว่ายังไง ซึ่งก็มีหลายคนเมนเป็นคู่วิววรรณรสและเจษเจษพิพัฒน์ล่าสุดชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์และไปส่องโพสต์วิววรรณรสซึ่งมีแคปชั่นว่า Life is too short to waste my time let's fly และก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันและให้กำลังใจเยอะมาก ขอให้พี่วิวมีความสุขในชีวิตของพี่เยอะๆนะคะ รอยยิ้มของพี่วิวอาจเป็นกำลังใจของใครหลายคน รวมทั้งตัวของพี่วิวเช่นกันไม่ว่าเจอเรื่องอะไรก็ตามหนูเชื่อว่าพี่ผ่านมันมาได้เสมอ มีครอบครัวของพี่วิว และแฟนคลับที่รักพี่วิวอย่าง เช่นหนูรักและสนับสนุนพี่ตลอดไปนะคะพี่วิว ขอให้ความรักโอบกอดน้องวิวนะคะ หันมาเมื่อไหร่ก็จะเจอแฟนๆที่พร้อมมอบความรักให้น้องวิวเสมอ รักนะ ผู้ช่วยที่ไม่โลเลรักและมั่นคงดูไม่ยากนะคะ คุณวิวยังไม่เจอค่ะ เขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกใดๆ ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆ คุณวิวน่าจะยังไม่เจอนะคะ คนแบบนี้ แต่ตัวคุณวิวเองฉลาดและเก่งคิดบวกเสมอ จุดอ่อนอาจจะจริงใจเกินไม่เผื่อใจพอยอก็แบบนี้ละคะให้หมดไม่กล้า